สวัสดีครับ พบกับ AB Premium Motor อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมเอาใจสาวก Mercedes-Benz นะครับ มันคือเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ ซี สองสามศูนย์ เครื่องยนต์ หก สูบ รับรองว่าใครๆที่ชอบความเร็วเนี่ยต้องประทับใจกับคันนี้แน่นอน ด้วยราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รายละเอียดของตัวรถเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยครับ ข้างซ้ายของตัวผมนะครับ คันนี้มันคือเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ซี สองสามศูนย์ นะครับ รหัส ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ ตัวรถสีเทาบรอนซ์เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวท็อปที่สุดเลยนะครับ รถเนี่ยสวยงามมากนะครับ สีคลีนมากๆนะครับ ไม่ต้องไปเก็บสีเลยนะครับ ตัวไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโคมไฟสวยใสไม่มีร่องรอยการแตกหักหรือแตกลายงานเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวกระจังหน้าของเขานะครับ เป็นตาเบนซ์ใหญ่นะครับ มีรอยนะครับนิดหน่อยนะครับ อย่าซีเรียสนะครับ ตัวกระจังหน้าคิ้วโครเมียมอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ดาวจมอยู่ตรงฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ ตัวโลโก้ของเขาชัดเจนมากนะครับ ตัวกันชนหน้าของเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์กระยะถึง หก จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตัวในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้ามาเพิ่มให้ด้วย คิ้วโครเมียมนะครับ ด้านซ้ายและขวานะครับ อยู่ครบหมดทุกอย่างไม่มีรอยเลยนะ รังพงรังผึ้งสวยงามมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ ทางด้านข้างของตัวรถนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ คันนี้เป็น Avantgarde นะครับ ล้อของเขานะครับ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ตรงลาย Avantgarde เลยนะครับ รัดด้วยยางมิชลินนะครับ ปี สิบแปด แก้มข้างนะครับ ตัวโลโก้ Avantgarde อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ตัวอักษรชัดเจนมากนะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สวยใส ไม่มีรอยแตกเลย ใช้งานได้ปกตินะครับ คิ้วโครเมียมด้านข้างนะครับ ไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับ ยาวมากแต่แก้มข้างนะครับ ประตูคนขับไปถึงประตูผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สวยงามมากอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ตัวกระจกนะครับ ฟิล์มนะครับ ลักษณะพร้อมใช้เลย ไม่มีลอกล่อนหรือพองเลยนะฮะอ่ะตามมาอีกหน่อย ตามมาอีกหน่อยนะครับ มาถึงทางด้านท้ายของตัวรถนะครับ รหัส สองจุดห้า นะครับ บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องใหญ่แล้ว วี หก แล้วนะครับ ซี สองสามศูนย์ อยู่ครบหมดทุกอย่าง โลโก้ Mercedes-Benz นะครับ ไม่ว่าคิ้วโครเมียม มือจับเปิดฝากระโปรงหลังตรงนี้อยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ กันชนหลังนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กระยะ สี่ จุดนะครับ แล้วก็มีท่อคู่นะครับ ท่อคู่ตรงนี้ออกแท้ๆ สอง ท่อเลยนะ ซ้ายขวานะครับ กันชนท้ายสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงท้ายดูบ้างนะครับ เปิดได้นะครับ จากมือเปิดนะครับ หรือว่าจากตัว รีโมทของเราสามารถกดเปิดได้เลยนะฮะห้องโดยสารนะครับการเก็บสัมภาระของเขาด้านหลังเนี่ยมีลักษณะที่ใหญ่พอสมควรนะกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้ถุงก๊อฟใส่ได้แน่นอนนะครับตะข่ายนะครับกันของนะครับตรงนี้อยู่ครบนะครับแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับคู่มือนะครับการใช้รถนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับหลายเล่มมากๆตรงนี้มาให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างว่าตัว Avantgarde ตัวนี้นะครับมีความสวยงามขนาดไหนตามไปดูกันเลยครับ เข้ามาถึงภายในตัวรถกันแล้วนะครับคันนี้นะครับเริ่มจากแผงประตูก่อนครับแผงประตูของเขานะครับระบบไฟฟ้านะครับปรับเบาะเนี่ยได้เต็มตัวเลยนะครับเป็นเป็นแบบลักษณะสีของอลูมิเนียมนะครับตรงนี้จะแตกต่างจากตัว หนึ่งแปดศูนย์ และตัว สองร้อย นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ memory เบาะสามารถ memory ได้ถึง สาม จุดเลยนะครับไม่มีลอกล่อนหรือแตกหักเลยนะกระจก สี่ บานนะครับปรับไฟฟ้าออโต้นะครับจากคนขับเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับปุ่มไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะฮะในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะครับตรงรุ่นตรงยุคของเขานะครับพวงมาลัยตรงนี้เป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะนะครับสี่ทิศทางขึ้นลงนะครับเข้าออกใช้งานได้ปกติก้านของไฟเลี้ยวก้านปัดน้ำฝนก้าน cruise control อยู่ครบนะครับตัวสัญลักษณ์เปิดไฟหน้านะครับตรงปุ่มของเขาไม่มีถลอกลอกล่อนเลยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็มีตัวไฟหน้าแบบออโต้ให้แล้วนะครับไฟไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับมาถึงตรงคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางตรงนี้นะครับมาพร้อมกับจอนะครับของ Mercedes-Benz จากโรงงานนะครับมี Navigator ให้เรียบร้อยนะเป็นแผนที่ประเทศไทยเรียบร้อยเป็นแบบ pop-up ด้วยคันนี้นะครับช่องแอร์ของเขาไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของวิทยุนะครับมัลติมีเดียต่างๆนะครับ disc เล่นได้นะครับ Navi เมื่อกี้บอกไปแล้วเล่นได้นะครับรับโทรศัพท์วางสายนะครับต่อเชื่อมบลูทูธเรียบร้อยตรงนี้ปุ่มสวยใสมากนะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะครับปกติเห็นทั่วไปเนี่ยจะเป็นรอยถลอกซะส่วนใหญ่แต่คันนี้สวยมากๆนะครับในส่วนของปุ่มคำสั่งนะครับม่านไฟฟ้าหลังนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวม่านไฟฟ้าหลังนะครับกดเปิดปิดทีเดียวอยู่นะครับแล้วก็ตัว park sensor นะครับกด off on ได้ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ Air Condition ของเขาเป็นแบบ Dual Climate เรียบร้อยนะครับแยกอิสระซ้ายขวาเลยสามารถปรับองศาได้โดยการหมุนนะครับปุ่มหมุนเวียนภายในปุ่มออโต้ทุกอย่างนะครับปุ่ม reset นะครับปุ่มที่เป็นคำสั่งในการเร่งหรือเบาพัดลมนะครับอยู่ครบหมดทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับไม่มีปัญหาเลยหัวเกียร์ของเขานะครับจาก Mercedes นะครับสวยใสนะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวเกียร์ของเขามาพร้อมกับเกียร์เจ็ด speed นะครับแล้วก็มีโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับหรือโหมด comfort ตรงนี้สามารถกดได้เลยนะครับตรงกลางนะครับที่วางเท้าแขนเนี่ยจะมาพร้อมกับปุ่ม command นะครับสามารถเลื่อนคำสั่งจากจอได้เลยจากตรงนี้นะครับใช้ได้หมดปกตินะตัวปุ่มนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงฝานะครับในการเปิดตรงนี้นะครับใส่แก้วน้ำได้สองใบฝาตรงนี้ส่วนใหญ่ชำรุดนะครับแต่คันนี้นะครับพร้อมเลยนะครับไม่มีรอยแตกหักนะครับเลขไมล์ณปัจจุบันวันนี้ที่ผมรีวิวนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกห หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถ สิบเอ็ด ปีแล้วนะ รถ สองพันสิบ นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าใช้น้อยมากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างว่าเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ คันนี้มีความสะดวกสบายขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตัวเบาะของเขานะครับ องศาในการลาดเอียงของพนักพิงเนี่ยถือว่าโอเคนะ นั่งสบายมากนะครับ ตัวเบาะเนี่ยกระชับ แล้วก็ตึงเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปุ่มนะครับสำหรับไฟอ่านหนังสือไฟเก๋งนะครับ ติดครบหมดทุกดวงนะครับ ที่สำคัญตัวนี้ได้แอร์หลังมาแล้วนะครับ แอร์หลังนะครับ มีออปชันตรงสามารถนะครับปรับองศาได้ด้วยนะครับ ปรับความแรงของพัดลมก็ได้นะครับ ตรงนี้พิเศษมากๆนะ ด้านหลังใครอยากจะขี้ร้อนหน่อยนะครับ ก็ปรับองศาให้หนาวไปเลยนะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้นะฮะ ตรงกลางนะครับที่เท้าแขนตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสภาพเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เก็บของได้วางแก้วได้ทุกอย่างไม่มีแตกหักเลยนะ ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ สะอาดมากจริงๆนะฮะ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยสำหรับใครขี้ร้อนนะครับ บอกคนขับเลยปิดม่านหน่อยนะครับ กดปุ่มเดียวม่านเปิดปิดได้แบบออโต้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันดูนะครับว่าเจ้า ซี สองสามศูนย์ วี หก คันนี้ขุมกำลังเป็นแบบไหนตามไปดูกันเลยครับ อ่ะมาในส่วนของห้องเครื่องกันดูบ้างนะครับ นี่เปิดฝากระโปรงนะครับ โช้คของเขานะครับทำงานปกติเลย ไม่มีสภาพล้าให้เห็นนะครับ ตัวโช้คฝากระโปรงเนี่ยใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ อย่างที่บอกเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหญ่นะครับ วี หก นะครับ หก สูบนะครับ คันนี้ความจุของเขา สองพันห้าร้อย ซีซี เลยนะ เห็นตัวเล็กขนาดนี้นะครับ แต่พละกำลังเนี่ยเหลือเฟือแน่นอน สติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นมอกตรงนี้ชัดเจนเลยว่าเป็น Mercedes-Benz Thailand แน่นอนนะครับ เม็ดอาร์ครอยดอทต่างๆนะครับ สวยคมกริบเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ อาจจะมีร่องรอยความสกปรกบ้าง แต่เดี๋ยว เอ บี Premium เนี่ย clean up ใหม่ให้หมดนะครับ รับประกันไม่ว่าคานบนคานล่างนะครับ คานหน้าเดิมโรงงานไม่มีชนถึงตัวโครงสร้างนะครับ เรารับประกันเรื่องรถไม่ว่าจะเป็นรถชนรถตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ น้ำท่วมนะครับ ทาง เอ บี Premium ไม่มีทางที่จะเอามามาขายแน่นอนนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับใครที่สนใจนะครับ เจ้า ซี สองสามศูนย์ รหัส ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ คันนี้ตัวรถปี สองพันสิบ นะครับ Avantgarde ด้วยนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ราคาเราเปิดเบาๆที่สุดในตลาดเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่มีรายได้ประมาณสัก สองหมื่น ซื้อได้เลยนะครับ เอาว่าใครที่สนใจนะครับ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ห้ ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ย้ำอีกครั้งนะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางไม่ว่าจะทางเพจ Facebook ของเรานะครับ AB Premium Motor นะครับ เข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ และช่องทางทาง YouTube ของเรานะครับ AB Premium Motor ก็จะมีการรีวิวแบบนี้นะครับ ให้ชมกันแบบต่อเนื่องทุกวันเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ รีบโทรติดต่อเข้ามาเลยนะครับ หรือใครที่สะดวกอยากจะเข้ามาดูรถที่หน้าเต็นท์อยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับ เลยสมาคมจากปากใต้มาเพียงประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร อยู่ใกล้ๆกับวงแหวนตลิ่งชันแค่นี้เองนะฮะใครที่หาอยู่นะครับ รถอยากจะเอาไปเก็บสะสมก็ตาม หรือเอาไปใช้งานก็ตาม คันนี้เหมาะมากๆนะ เดินทางไกลยิ่งประหยัดน้ำมันเข้าไปใหญ่นะครับ ฝากไว้ด้วยกับเจ้า ซี สอง สาม ศูนย์ ดับเบิลยู สอง ศูนย์ สี่ ราคาเบามากๆนะครับ อย่าลืมมาเป็นเจ้าของคันนี้เร็วๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.